เมื่อพวกผมเจอลิฟต์
ถึงเวลาที่เราจะ สิบยี่สิบสามสิบสี่สิบสิบยี่สิบสามสิบสี่สิบผมชอบขึ้นเรือผมชอบขึ้นเรือ
สี่สิบ เดี๋ยวจะเปิดผีอีกแล้ว
ผมชอบขึ้นเหนือผมชอบขึ้นลิฟต์สิบยี่สิบสามสิบสี่สิบสิบยี่สิบสามสิบสี่สิบ
สามสิบสี่สิบ
อุ้ย ผมชอบขึ้นลิฟต์ครับผมไม่อยากออกจากลิฟต์ได้ไหมครับ ได้ไหม
เมื่อพวกผมเจอผี
ว้ายว้าย
เนี่ย
โอ้ยกูตาย
เชี่ ย
อ๋อคุณดูแล้วไฟอะไร
เชี่ย
ดูแล้ว
พี่แอบอยู่พี่แอบอยู่ ไอ้เชี่ยไม่เจอกู วิ่งวิ่งวิ่ง
ทันปะ
เราวิ่งตามกันสุดเลยเนาะ โอ้ยโดนอีกแล้วอ่ะ
โอ้ยโอ้ย
ดีเล็ก
มันอยู่ตรงนั้นน่ะไอ้แพรจุกอยู่
เจอเจอหนูเจอหนูเจอที่ทำรหัสแล้ว มึง
มันมาหาพี่มันมาหาพี่มันมาหาพี่
มึง มึง ไม่แพ้เอาเลยดิ
มันมาหาพี่
ปิดไฟปิดไฟแล้ว
มันมาหาพี่พี่จุกอยู่
ไปเราไปทำไปทำรหัสให้พี่เขาจูไป พี่ตายยัง
ยังยังยังมันอยู่ไหนก็ไม่รู้ว่ะ
พี่จูไปนะ
ตายยัง
ขอบคุณนะ
แพ้ทำไป
แล้วมัน
ทำไม่ทันอ่ะ
ช่วยกันดิ
โอ้ยมันอยู่กับพี่ เฮียแม่งมาหากูอีกแล้
อุ๊ยแพ้แพ้มันมามันมามัน
ว ซ่า ซ่า
มา
พี่ซ่า โอ้โอ้โอ้
ทำทำอยู่ใกล้เสร็จแล้ว
วายพี่ตาย
มันอยู่โซนยังไงวะคุณลืมแล้วเนี่ย เฮ้ย
นี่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 
ห้องนี้แหละ
นี่นี่นี่
นี่นี่นี่
เดี๋ยวไปยืนดูให้เดี๋ยวไปยืนดูให้
เออเออ
สี่แปดสี่แปดสี่แปดแปด
มันมามันมาแล้วมันมาแล้ววิ่งวิ่งวิ่งไปเลยวิ่งวิ่งวิ่ง
ห้าเจ็ด
เรียบร้อยประตูเปิดลิฟต์เปิด
โอ้
อะไรสักอย่างโอ้ยเป็นห้องอ่ะ
อุ้ย เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
จะเป็นบ้า ในที่สุดลิฟต์อีกตัวก็เปิด
ผมชอบขึ้นลิฟต์ครับให้ผมอยู่ในลิฟต์เถอะ